You say that I'm psychotic,
สวัสดีค่ะ
but then you like it.
มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาต่อด้วยเรื่องราวของคุณน้องคนนี้นะคะ ที่ส่งมาได้เห็นวิดีโอของหนิงเมื่อวานแล้วรู้สึกว่านะ จริงๆ อยากจะมาบอกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็นจริง ๆ นะไอการที่หนิงเหมือนมันมา support คำพูดหนิงอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาบอกกันมาคุยกันได้มาแบ่งปันเรื่องราวเนาะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กัน ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยแล้วกันที่มาแบ่งปันทุกๆอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่เยี่ยมยอดมากๆนะคะ ที่เรามาช่วยกันเป็นจุดเล็กๆมาแล้วกันนะคะ เป็นการเตือนสติเป็นการเตือนใจ เป็นการให้แนวความคิดหลาย ๆ อย่างว่าเฮ้ยจริง ๆ ชีวิตเมียฝรั่งจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้สวยหรูหรือมันไม่ได้แบบว่า เป็นไปอย่างที่เราคิดทุกๆคนนะคะ ก็ขอบคุณน้องคนนี้เหมือนกันนะคะ ที่ให้เรื่องราวมาพูดวันนี้เนาะน้องบอกว่านะคะ ตอนที่จีบกับฝรั่งเนี่ยน้อง 49 ปีเองนะ สวยเช้งอยู่เลยอะส่งรูปมาให้ดูโอ้ยเลิศนางงามมากนางสวยจ้านะคะ ก็อยากจะบอกว่า <coughs> ขอไอ้นี่ดีๆหน่อยนะคะ นางบอกว่า ได้มาย้ายมาอยู่กับฝรั่งนะคะ แต่งงานมาเรียบร้อยนะคะ มาอยู่กับฝรั่งมาได้หลายปีพอสมควรนะคะ 3-4 ปีน้องบอกนะคะ คือแบบตามหนิงมาติดๆว่าง่าย ๆนะคะ น้องบอกแต่ว่าชีวิตของน้องเนี่ยไม่ค่อยจะ ลงรอยกับสามีสักเท่าไหร่ เพราะจริง ๆ น้องบอกว่าตอนสมัยจีบกันใหม่ๆอยู่เมืองไทยเนี่ย น้องคือเมืองไทยเราการที่ใช้ชีวิตกินหรูอยู่แพงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะคือเราสามารถทำได้ เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำที่เมืองไทยเราค่อนข้างจะโอเคง่าย ๆนะคะ ตอนที่แรกๆเนี่ยฝรั่งมาเจอน้องบอกฝรั่งมาเจอฝรั่งก็จะเห็นว่าเฮ้ยน้องเนี่ยใช้ชีวิตดีกินดีอยู่ดี คือดูดีและน้องก็จะบอกเขาว่านี่ชีวิตฉันเป็นอย่างนี้นะ ชีวิตฉันต้องเลิศอย่างนี้นะโน่นๆนี่ๆนะ ก็มาอยู่ด้วยกันฝรั่งก็ยอมรับในความเป็นตัวตนของน้องว่าเฮ้ยจริง ๆ น้องเขาเป็นอย่างนี้นะ อะไรที่แบบว่าหรูๆเลิศๆนี่คือตัวน้องว่าง่าย ๆนะคะ ทีนี้ พอไล่ได้แต่งงานแล้วก็ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่างไลฟ์สไตล์ตอนที่ฝรั่งไปหากับสไตล์ชีวิตจริง ๆ เลยที่น้องเป็นเนี่ย มันแตกต่างกันพอเวลาฝรั่งไปหาน้องบอกฝรั่งไปหาเนี่ยรู้ว่าเขามีตังค์รู้ว่าเขามีเงิน รู้ว่าเขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ น้องก็จะไปที่หรูๆไปที่แพงๆไปคือแบบว่ากินหรูอยู่แพงอะ่ะเพราะว่าฝรั่งมาไงจะมีผัวฝรั่งไงน้องบอก ทีนี้แต่จริง ๆ ชีวิตน้องน้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เขียมเข้าใจคำว่าเขียมบ้านเราเนาะค่อนข้างจะเขียมคือชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่ ใช้ชีวิตกับฝรั่งว่าง่าย ๆ ทีนี้พอการใช้ชีวิตอย่างที่หนิงเคยพูดไว้ว่าคือชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราเฟกเมื่อไหร่ที่เราพยายามจะเป็นอีกคนนึงเนี่ยเราจะเป็นได้ไม่นาน เข้าใจไหมคะเหมือนที่น้องนี่แหละคือสิ่งที่น้องจะมา support คำพูดหนิงน้องบอก คือจริง ๆ ชีวิตน้องไม่ได้เป็นแบบที่แบบกินหรูอยู่แพงว่าง่าย ๆนะคะ เขาก็เลยแต่เวลาฝรั่งไปเนี่ยทำกินหรูอยู่แพงว่าง่ายๆทีนี้พอได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆนะคะคนเราอะอย่างที่หนิงบอกมันเฟกกันไม่นานใช่ไหมคะ อยู่ปีแรกฝรั่งก็จะพาไปโน่นไปนี่กินโน่นกินนี่กินนั่นกินดีๆว่าง่ายๆนะคะน้องก็รู้สึกว่าเฮ้ย เสียดายตังค์อะจริงๆเก็บเงินไว้ก่อนไหมไอ้ที่เธอพาฉันไปกินเยอะๆๆๆเนี่ยแพงๆเนี่ยที่อยู่เมืองนอกมันแพงอยู่ประเดี๋ยวเมื่อก่อนประเทศไทยส้มตำบ้านเรา 80-90 ถือว่าแพงถูกปะ แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยส้มตำจานละเป็น 300-400 500 ขึ้นไปเนี่ยน้องมีความรู้สึกว่าเวลาคิดย้อนกลับเป็นเงินไทยรู้สึกว่ามันแพง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องประหยัดดีกว่าไหม มันชีวิตจริงมันเริ่มออกน้องบอกด้วยความเป็นคนที่จริงๆตัวตนจริงๆคือเป็นคนประหยัดไงพอได้มันรู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราจะได้กับฝรั่งเนี่ยมันเป็นเงินของเราในอนาคตเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้ใช้เงินคนอื่นมันเป็นการใช้เงินเรา ก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากใช้อ่ะเข้าใจหนิงใช่ไหมหนิงจะพูดว่าไงน้องบอกน้องพยายามที่จะหนิงก็พยายามที่จะซอฟคำพูดนะคะ น้องบอกว่าก็ไม่อยากจะใช้เงินตรงก้อนนั้นจุดนั้นก็เลยบอกสามีว่าเฮ้ยเธอเราควรจะประหยัดไหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะไม่ควรจะไปเที่ยวบ่อยไม่ควรจะประหยัดเราควรจะออกไปกินข้าวหรือทำกับข้าวกินที่บ้านบ่อยๆดีกว่าออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ยสามีของน้องก็บอกว่าอ้าวก็เธออยากใช้ชีวิตหรูอยู่แพงไม่ใช่เหรอ ฉันก็เธอทำอยู่นี่ไงเธอบอกว่าอยากจะได้ชีวิตเหมือนเดิมที่เราเคยอยู่ที่เธอเคยอยู่ไทยทำไมตอนนี้เธอมาเปลี่ยนแล้วล่ะ มันก็เลยขัดแย้งทำให้ฝรั่งเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเปลี่ยนไป นะเข้าใจหนิงใช่ไหมเข้าใจคำพูดที่หนิงเคยพูดว่าแรกๆฝรั่งรักหมดใจแต่เรามาด้วยใจอยากได้ของเขาเข้าใจไหมเหมือนค่ะวิดีโอที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอเลยก็กลับไปดูนะคะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอเริ่มอยู่ คุณเริ่มเปลี่ยนฝรั่งก็เริ่มถอดใจ น้องบอกว่า2ปีแรกๆน้องก็ยังโอเคอยู่พอปีที่3ปีที่4เนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากเพราะเรื่องการออกไปนอกบ้านสามีก็จะชอบออกไปนอกบ้าน ไลฟ์สไตล์มันต่างกันแล้วนะจริงๆตัวตนจริงๆของน้องเนี่ยน้องไม่ชอบเลยน้องไม่ชอบใช้เงินเลยน้องชอบเก็บมากกว่าแต่ตอนที่จีบกันกับฝรั่งเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เงินเราไง มันเป็นเงินฝรั่งไง แต่ตอนมาอยู่ด้วยกันจริงๆมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือเงินเรา เงินเราในส่วนที่เราจะได้แต่ทำไมฝรั่งแบบชอบใช้ชอบจ่ายสุรุ่ยสุร่าย คุณมองนี่เขาเรียกว่าตัวตนจริงๆออกฝรั่งก็เริ่มใจถอดว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปเราอยากได้เกินไปเรานี่นี่เกินไปน้องบอก ก็ทะเลาะกันอยู่เรื่อยกับเรื่องพวกนี้ นะ พอทะเลาะกันบ่อยๆบ่อยๆเข้าปีที่4เนี่ยสามีเริ่มบอกว่าเธอพิจารณาตัวเธอหรือยังว่าเธอเนี่ยนะ ได้เปลี่ยนไปนะ เธอไม่เหมือนเดิมเธอไม่ใช่คนเดิมที่ฉันชอบเธอเป็นอีกคนหนึ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่กับคนที่ฉันไม่ได้รักมาก่อนตอนเนี้ย มันเป็นบ่อเกิดถึงสัญญาณอันตรายว่าฝรั่งจะไม่อยู่กับเราต่อ น้องบอกแบบนี้ ก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองให้มันเหมือนเดิม ก็ขอคุยกับสามีว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยฉันก็ไม่ได้ว่าฉันจะแบบมาเอาอะไรกับเธอหรอกนะ แต่ฉันแค่แบบอยากให้เธอประหยัดมากขึ้นก็อธิบายนะคะ แต่ฝรั่งไม่ใช่ เพราะไลฟ์สไตล์ของฝรั่งคือแบบต้นแบบแรก ชอบกินชอบเที่ยว ชอบ hang out เขามีเงินพอที่จะตรงนั้น แต่น้องรู้สึกว่าน้องแบบเสียดายเงินเขียมคือตัวตนออกไง นิงก็เลยบอกน้องว่าเฮ้ยจริงๆหนูก็ทำตัวปกตินั่นแหละ ก็ดีแล้วซะอีกที่เขาที่มีเงินพาเรากินเราเที่ยวเรา support ถ้าเขาจะให้เขาก็มีให้ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเปลี่ยนตัวเองเลย เคยเป็นดีแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย มันดีอยู่แล้วน้องก็อยู่ต่อไป แต่ตอนนี้การที่น้องเอาตัวตนที่แท้จริงตัวเองออกมาให้ฝรั่งเห็นเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ฝรั่งเริ่ม จะติดลบแล้ว ฝรั่งเริ่มไม่ชอบ ทุกวันนี้น้องบอกว่าฝรั่งเริ่มออกไปคนเดียว พอจะออกไปเขาก็จะไม่ชวน เพราะเวลาชวนน้องทีไรน้องก็จะมีแบบ ไม่อยากไปอิดออดโน่นนี่นั่นพูดตรงๆภาษาบ้านเราคืองี่เง่าอะ <laughs> งี่เง่าอะเข้าใจไหมทีนี้ฝรั่งเขาก็เลยตกวันเนี้ยฝรั่งเขาไม่ได้ชวนละ ถึงเวลาเขาอยากออกเขาหยิบกุญแจรถเขาออกไปเลย เขาไม่คุยกับน้องแล้ว มันเป็นสัญญาณอันตรายมากๆนะคะหนิงก็เลยบอกให้น้องเปลี่ยน นะ แล้วก็พูดกับเขาใหม่ แล้วก็ทำตัวอย่างที่เขาอยากไปไหนเขาพาไปไหนก็ไป น้องก็เลยถามเนี่ยที่พี่หนิงไปเนี่ย พี่หนิงไปไหม ไม่ได้บอกของพี่เนี่ย สามีไม่ได้พูด ถ้าสามีพูดปุ๊บพี่ไปทันที พี่ไม่ได้ซีเรียสเลยพี่ชอบนะคะ บางทีสามีไม่ได้ชวนด้วย ชวนผัวอีกต่างหากพี่เนี่ย คือหนิงเนี่ยหนิงเป็นคนแบบนี้เนี่ยหนิงชอบออกนอกบ้านไง ชอบออกนอกบ้านชอบอยากชอบอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ย นิสัยเป็นคนแบบนี้ คือเป็นคนจริงๆจังๆแบบนี้ฉันถ้าเราเคยเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเป็นต่อไปนะคะ อย่าแบบไปเปลี่ยน อย่าไปแบบงกเงินนะคะ ให้ ถ้าเขามีให้เราพาเรากินเราเที่ยวไปเถอะค่ะ อย่าไปซีเรียสมากนะคะ ยิ่งเราเนี่ยชวนเขาไปยิ่งเขารู้ว่าเราเขาชอบเที่ยว ยิ่งชวนเขาเขายิ่งชอบฝรั่งอะ่ะ อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยด้วยเงินเม็ดเล็กเม็ดน้อยนะคะเขาคิดแล้วแหละฝรั่งว่าเขาไปได้เขาทำได้เขาถึงทำถ้ายิ่งพาเราไปไหนยิ่งไปอย่าไปซีเรียสอย่าไปขัดเขาไปค่ะ อันนี้คือหนิงอยากหนิงแนะนำน้องแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าน้องจะกลับตัวได้หรือเปล่า หรือไหวตัวทันหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะก็คอยติดตามน้องบอกว่าหนูจะมาอัปเดตพี่หนิงนะคะเดี๋ยวจะมาค่อยอัปเดตกันต่อไปนะคะวิดีโอนี้คิดว่าน่าจะมันสำหรับหลายๆคนคอมเมนต์ด้านล่างถ้ามีความเห็นอื่นๆ หรือแนวความคิดเห็นอื่นให้น้องได้เอาไปปรับปรุงนะคะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย